วงการบันเทิงอะเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับ porlyreview อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นการรีวิวซีรีส์ตีแผ่เบื้องลึกเบื้องหลังวงการบันเทิงไอดอลเกาหลี เรื่องราวจะสนุกเข้มข้น หรือว่าจะฟินขนาดไหนถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว แล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลยค่ะ Imitation โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะดัดแปลงมาจากเว็บตูนในชื่อเดียวกันนี้เลย และในเวอร์ชันซีรีส์นะคะ ก็ขนเหล่านักแสดงไอดอลมาอย่างจัดหนักจัดเต็มค่ะ ขออนุญาตไล่ไปทีละวงเลย เริ่มต้นที่บอยแบนด์รุ่นพี่รุ่นใหญ่นะคะ ผู้มีอิทธิพลต่อวงการบันเทิงในซีรีส์เรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือวง SHAX ค่ะ นำทีมโดยจุน ชานฮี จงโฮ ฮวียอง ยูริ อันจองฮุน และเกิร์ลกรุ๊ปสาวๆวง Tea Party ค่ะ จองจีโซ อิมนายอง มินซอ และบอยแบนด์หนุ่มๆวง SPARKLING ยุนโฮ ซองฮวา ซาน ซูอุง และนักร้องสาวสวยอย่างพัคจียอนค่ะ ซึ่งนอกจากเพื่อนๆจะได้รับชมหน้าตาหล่อๆ สวยๆ ของเหล่าไอดอลแล้วนะคะ ยังจะได้ฟังเพลงเพราะๆจากทั้ง 3 วงด้วยค่ะ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวของเส้นทางความฝันในการเป็นไอดอลที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างมาฮาสาวน้อยน่ารักผู้ที่ตกหลุมรักการเป็นนักร้อง แต่ว่าเส้นทางฝันนี้ก็ไม่ได้ง่าย เมื่อจู่ๆมาฮานักเรียนฝึกหัดผู้ถูกขายสัญญาให้กับต่างบริษัท ก็โดนผลักให้เป็นสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปโอเมก้าทีแบบยังไม่ทันที่จะรู้จักกับสมาชิกวง แล้วจะเดบิวต์วันสองวันนี้อีกด้วย แต่ด้วยศักยภาพของมาฮาค่ะ ก็สามารถปรับตัวและเข้ากันได้ดีกับสมาชิกคนอื่นๆ อย่างรีอา สาวมั่นสาย vocal และยอนจี สาวสวยเรียบร้อย main rap ได้เป็นอย่างดี แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเส้นทางเส้นนี้มันไม่ง่ายอย่างที่ใจคิด เมื่อข่าวของสมาชิกวงโอเมก้าทีตำแหน่งที่มาฮามาแทนที่นั้น เป็นการหายตัวไปเนื่องจากการฆ่าตัวตาย วงโอเมก้าทีที่กำลังจะมีเวทีเปิดตัวก็ได้จบและสิ้นสุดลง พร้อมกับความเสียใจของมาฮารีอาและยอนจี แต่ทว่าความเสียใจนี้ก็ได้เกิดขึ้นในใจของนักร้องบอยกรุ๊ปอย่างนักร้องหนุ่มหล่อผู้เงียบขรึมควอนรอกจาก SHAX เช่นกันค่ะ เมื่อจู่ๆเพื่อนรักอย่างอึนโจก็ได้หายไปจากเวทีคอนเสิร์ตอย่างไม่บอกกล่าว เหลือทิ้งไว้แต่เพียงความค้างคาในใจของควอนรอก ใดๆก็คือการหายตัวไปของอึนโจจะมีความเกี่ยวข้องกับการหายไปของสมาชิกโอเมก้าทีหรือไม่ยังไงก็เพื่อนๆต้องตามไปดูต่อในเรื่องนะคะ แต่แล้วเรื่องราวไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่ออดีตผู้จัดการวง SHAX ค่ะ ได้มาชักชวนเหล่าสาวๆโอเมก้าทีให้มารวมตัวกันใหม่ในชื่อว่า Tea Party ถึงแม้จะลังเลและหวาดกลัวว่าอดีตจะซ้ำรอย มาฮาริอาและยอนจีก็ได้ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ซึ่งการรวมตัวเป็นวง Tea Party ในครั้งนี้นั้นค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องตามไปลุ้นกันต่อในเรื่องค่ะว่าวง Tea Party จะประสบผลสำเร็จขนาดไหน โดยที่ก่อนหน้านี้นั้นนะคะ หลังจากที่วงโอเมก้าทีมีปัญหาใช่ไหม มาฮาค่ะ ก็เดินทางตามความฝันด้วยการใช้วิธีการ cover เดินสายร้องเพลงไปตามงานต่างๆ เป็นน้องสาวของนักร้องสาวสวยชื่อดังอย่างรีมา สาวมั่นผู้มีใจรักต่อควอนร็อกในขณะที่เพื่อนสนิทมาฮาอย่างยูจินนะคะ เพื่อนที่เคยเป็นเด็กฝึกมาด้วยกันค่ะ หนุ่มหล่อหน้าใสผู้มีความห่วงใยให้มาฮาตลอดก็กำลังจะได้เดบิวต์ในวงบอยแบนด์อย่าง SPARKLING และด้วยความสนิทสนมระหว่างยูจินและมาฮาที่มากเกินไปค่ะ ก็กำลังทำให้ใครบางคนนะคะ อย่างควอนร็อกเกิดอาการไม่พอใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ซะงั้นในขณะที่มาฮาค่ะ ไม่อยากจะเจอรุ่นพี่คนนี้แล้วค่ะ เจอทีไรมีเรื่องมีปัญหาตลอดเลย ก็ขอแอบกระซิบค่ะว่าปัญหาแอบใหญ่อยู่เหมือนกันก็ต้องตามไปเอาใจช่วยทั้งสองคนค่ะว่าจะแก้ปัญหาเหล่านั้นอย่างไร ใดๆก็คือควอนร็อกค่ะ และมาฮาต่างเคยเจอกันมาก่อนนะ เมื่อนานมาแล้วโดยที่ควอนร็อกค่ะ ก็คือแรงบันดาลใจในการเป็นนักร้อง แล้วก็เป็นครูผู้ฝึกสอนการเต้นให้กับมาฮาด้วย เขามีเรื่องราวอันยาวนานของเขามาเหมือนกันค่ะทุกคน จนกระทั่งความรู้สึกที่คิดว่าเป็นลูกศิษย์เป็นน้องสาวในวันนั้นค่ะ การได้มาพบเจอกันอีกครั้งในวันนี้ทั้งในฐานะรุ่นพี่ในวงการและ บทบาทนักแสดงที่ต้องเล่นคู่กันนะคะของควอนร็อกและมาฮา ความรู้สึกของควอนร็อกที่มีต่อมาฮาก็เริ่มเปลี่ยนไป จะเปลี่ยนไปยังไงเปลี่ยนไปขนาดไหน แอบกระซิบเลยแล้วกันค่ะว่า สุดค่ะ ฟินสุด น่ารักสุด มุ้งมิ้งงุกงิกงุ้งงิ้งมากจากคนเฉยๆนิ่งๆไม่สนใจใครหรืออะไรนะ เปิดใจเปิดใจให้กับมาฮาแบบ น่ารักค่ะทุกคน น่ารักจริงๆ ทุกคนต้องตามไปดู ไปรับความฟินนี้ด้วยกัน และแต่ละวิธีที่ควอนร็อก เขาแบบพยายามจะเสี่ยงภัยมาหามาฮาก็คือ โอ้ ลงทุนค่ะ ลงทุนจริงๆ ตามไปดู ไปรับความฟินนี้ด้วยกันนะคะ พร้อมๆกับตามไปลุ้นความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดจะจบลงเอยอย่างไรนะคะ และเรื่องราวความรักของไอดอลจะเกิดขึ้นและเป็นไปได้จริงหรือ ความโด่งดังของควอนร็อกจะจบลงเลยไหมเนี่ย ถ้ามีความรักวงน้อยใหม่อย่าง Tea Party กำลังจะแจ้งเกิด จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอดีตที่เกิดขึ้นอีกครั้งหรือเปล่า เรื่องราวของอึนโจและสมาชิกวง Tea Party มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรซ่อนอยู่ เพื่อนๆก็ตาม ไปดูการตีแผ่วงการครั้งนี้ด้วยกัน ต่อได้ใน Imitation อย่าลืมตามไปรับชมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ porlyreview ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย